กราบเรียนพระเดชพระคุณพระเทพพุทธิวิเทศ ประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาที่เคารพอย่างสูง พระเถรานุเถระและครูบาอาจารย์พระธรรมทูตทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้ชมผู้ฟังทางบ้านทุกท่านทั่วโลก กล่าวพระวิเทศธรรมคุณเจ้าวาดวัดสุทธาวาสเมืองริเวอร์ไซด์รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ขอกล่าวถึงประวัติความสำคัญและกิจกรรมของวัดโดยสังเขป ดังนี้ วัดสุทธาวาสก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด มีความสำคัญและกิจกรรมของวัดคือก่อความสำคัญของวัดขอแบ่งความสำคัญของวัดออกเป็นสามประเภทคือ หนึ่ง ศาสนาบุคคล วัดสุทธาวาสมีพระสงฆ์จำนวนหกรูป อุบาสิกาหนึ่งคนครูอาสาสองคนดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง พระสงฆ์หกรูปประกอบไปด้วย หนึ่ง พระวิเทศธรรมคุณอายุหกสิบห้าพรรษาสี่สิบห้า วิทยาฐานะปทหก นทเอก สามัญ พี เอช ดี เจ้าวาดประธานกรรมการบริหาร สอง พระครูวินัยธรสันติชัยสันติชโย อายุห้าสิบสามพรรษายี่สิบสาม วิทยาฐานะปทสี่ นทเอก สามัญ สสม สาม พระมหาธนากรโชติปัญโย อายุสามสิบเจ็ดพรรษาสิบเจ็ดวิทยาฐานะปทหก นทเอก สามัญพทบ สี่ พระบดิกาทวีสิน จารุวังโส อายุเจ็ดสิบเอ็ด พรรษาสิบหก สามัญปสี่ ห้า พระประหลัดสุนทรธรรมทีโป อายุสามสิบหกพรรษาสิบหก นทเอกพทบ หก พระมหาผ่องทิตสังโร อายุสี่สิบเอ็ดพรรษาเจ็ด วิทยาฐานะปทห้า นทเอก ปวช หนึ่งจุดสอง อุบาสิกาหนึ่งคนคือคุณพิงใจหงรัตน์ทำหน้าที่จัดอาหารถวายพระและกรณียกิจอื่นๆ เช่นปลูกต้นไม้ จัดทำซองจดหมายสำหรับส่งไปรษณีย์เป็นต้น หนึ่งจุดสาม ครูอาสาสองคนคือคุณครูธนงศักดิ์พลเยี่ยม สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ สอง คุณครูชยุทธมกรสุด สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ทั้งสองคนเป็นครูสอนภาษาไทย และวัฒนธรรมไทย หนึ่งจุดสี่ สมาชิกวัดประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ครอบครัวทั่วสหรัฐอเมริกา สอง ศาสนธรรม พระสงฆ์มีการประพฤติปฏิบัติธรรม แสดงธรรมแก่ผู้มาทำบุญเป็นประจำ ทั้งที่วัด ที่บ้าน ร้านอาหาร และสถานที่ที่ได้รับนิมนต์ไป เช่นโรงพยาบาลเป็นต้น ปัจจุบันมีการแสดงธรรมออนไลน์ ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ Facebook Text เป็นต้น สาม ศาสนวัตถุประกอบด้วย สามจุดหนึ่ง ศาลาบุญ สถานที่ทำบุญทั่วไปใช้งานตั้งแต่เดือนกรกฎาคม หนึ่งเก้าเก้าแปด มีเนื้อที่ สี่พันห้าร้อย ตารางฟุต ซื้อมาในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน เหรียญ สามจุดสอง ที่จอดรถสำหรับรถสองคัน สามจุดสาม ที่เก็บของ สามจุดสี่ สร้างรัตนอุโบสถศาลา เริ่มโครงการตั้งแต่ปี สองพัน เสร็จในปี สองพันสิบหก เป็นตึกสองชั้นเนื้อที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ตารางฟุต ชั้นล่างโครงสร้างเป็นคอนกรีตอิฐเสริมเหล็ก ทำให้ไม่ร้อนแม้ช่วงที่อากาศร้อนและไม่หนาวเกินไปในช่วงที่มีอากาศหนาว ที่ต้องป้องกันความเร็วของลมประมาณร้อยไมล์ต่อชั่วโมง ใช้งานมากมายหลายกิจกรรม เช่นโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ที่ปฏิบัติธรรมวันที่มีงาน และปัจจุบันยังไม่มีโรงทาน เป็นที่เลี้ยงอาหารพระสงฆ์และแขกที่มาในงานด้วย ชั้นบนเป็นอุโบสถที่ใช้งานมากกว่าอุโบสถ ใช้เป็นที่จัดประชุมต่างๆได้ดี มีเครื่องอำนวยความสะดวกและสะดวกความพร้อม เช่นเครื่องทำความร้อนความเย็น ลิฟต์ขึ้นลงชั้นสอง เป็นที่ลงอุโบสถสังฆกรรม จัดงานบวชพระ งานศพงานเทศน์และอื่นๆ ติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อประหยัดค่าไฟฟ้า รูปแบบเรือนไทยประยุกต์ ไม่รบกวนความรู้สึกของเพื่อนบ้าน สถาปนิกได้รับรางวัลโครงสร้างดีเด่นจากสภาสถาปนิกแห่งสหรัฐอเมริกาเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ใช้งบประมาณในการสร้างไป ห้าจุดหนึ่ง ล้านเหรียญ สามจุดห้า กำลังดำเนินการสร้างศาลาโรงทานไว้สำหรับถวายอาหาร พระภิกษุและแจกอาหารแก่สาธุชน อยู่ในขั้นตอนของการเขียนแบบน่าจะแล้วเสร็จในขั้นตอนนี้ประมาณปลายเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด และประมาณว่าจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างได้ในปีต่อไป ขอกิจกรรมที่สำคัญและทำเป็นประจำคือ หนึ่ง สวดมนต์ทำวัดเช้าเวลา สี่จุดสามศูนย์ น นั่งสมาธิเจริญเจริญจิตภาวนาครึ่งชั่วโมง สวดมนต์ทำวัดและสวดมนต์บทต่างๆประมาณหนึ่งชั่วโมง สวดมนต์ทำวัดเย็นบ่ายหนึ่งโมง ทำสมาธิเจริญจิตภาวนาหนึ่งชั่วโมง ตามด้วยสวดมนต์บทต่างๆอีกหนึ่งชั่วโมง สวดพระปาติโมกข์ประจำทุกวันพระกลางเดือนและสิ้นเดือน มีพระทรงปาติโมกข์สองรูปคือพระมหาธนากรโชติปัญโย และพระมหาผ่องสิตะสังวโร สอง กิจวัตรทำความสะอาด มีกวาดถูศาลาบุญทั้งภายในและภายนอก กวาดรอบรถหน้าอุโบสถศาลา โดยพระสงฆ์วนเวียนกันทำกิจกรรม ร่วมกันทำความสะอาดโบสถ์ทุกวันศุกร์ สาม รดไม้ต้นไม้ ตัดแต่งปลูกบำรุงรักษาต้นไม้ให้ร่มรื่นเป็นรมณียสถานอยู่เสมอ สี่ แสดงธรรมแก่สาธุชนผู้มาทำบุญ ถวายภัตตาหารเช้าเพลและมาทำบุญด้วยเหตุต่างๆ เช่นงานแต่งงาน งานศพ งานทำบุญกิจนิมนต์นอกวัด ห้า ศึกษาธรรมและนำปฏิบัติธรรมทุกวันเสาร์เช้าเวลา แปดจุดสามศูนย์ น ถึง สิบจุดศูนย์ศูนย์ น สำหรับคนท้องถิ่นมีชาวอเมริกัน เวียดนาม ไทย ลาว เป็นต้น หก ให้ความร่วมมือกับชุมชนและหน่วยราชการของของทั้งของไทยและของท้องถิ่น เสมอเสมอ เช่นแจกของเครื่องใช้แก่เพื่อนบ้าน ในคราววิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า ร่วมมือกับสถานกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิส และสถานพยาบาลคนไทยใน แอล เอ ตรวจรักษาผู้ป่วยเบื้องต้น มีการจัดกงสุลสัญจรร่วมกับสถานกงสุลใหญ่ เพื่อช่วยเหลือชุมชน เรื่องวีซ่าและพาสปอร์ต ตามที่สถานกงสุลใหญ่ร้องขอ จัดพระสงฆ์ไปสวดมนต์ให้ทางฮารุปาเวเลซิตี้ ตามที่ทางซิตี้ร้องขอเป็นประจำปีละสี่ครั้ง ขอจบเพียงเท่านี้ ขอกราบขอบพระคุณพระเถรานุเถระ และขออนุโมทนาขอบคุณสาธุชนทุกท่าน ขออำนวยพรให้ทุกท่านประสบความสุขความเจริญ ปลอดภัยทุกประการ และขอให้ทุกท่านปฏิบัติธรรมเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปเทอญ
เอกังสมยังภะคะวาอังเกสุวิหารติกัสสะปุรังนามะอังคานังนิคโมตัตระโกภะคะวาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภะทันเตติเตภิกขุภะคะวะโตปัจจโสสุงภะคะวาเอตระโว จา สมา นาติโว ภิกขเวชโนสัญชานาติตุมเหจะปนเต ตุมเหติอุทธาสมานา สมนังหาติปฏิชา นาตเต สังโฆ ภิกขเว เอ วังสมัญญานังสตังเอ วังปฏิญาณังสตังยาสมนัสสามิจิปฏิปทาตังปฏิปทา ปฏิปัชชิสามเอ วันโน อายังอัมหากังสมัญญาจะสัจจาภวิสติปฏิญญาจะภูตาเย สัญจะมยังปัตตจีวรปิณฑปาตเสนาสนทิลานะปัจจยเพสัจจสิกขาเล ปริปุญชามเต สันเต กา ลา อัมเห สุมหา ภลาภวิสันติมหานิสังสา อัมหากันเจ วายังปาปัญชา อวัญชาภวิสติสัมมาสกุ ลยาติเอ วันหิโว ภิกขเว สิกขิตา มังคทัญจะภิกขเว ภิกขุสา มีจิปฏิปทังปฏิปันโน โห ติยัสสะกัสสะจิภิกขเว ภิกขุโน อภิชารุสาภิชา อัปปหินาโห ติปยาปันนจิตตัสสะพยาปาโต อัปปหิโน โห ติโก ธนาสโก โต อัปปหิโน โห ติอุปมา ติสะอุปมาโห อัปปหิโน โห ติมาติสมโห อัปปหิโน โห ติปลาสิสปลาโห อัปปหิโน โห ติอิสุปิสอิสา อัปปหินาโห ติมัจจริสมัจจริยังอัปปหินาโห ติส ยังอัปปหินาโห ติมายาวิสมายา อัปปหินาโห ติปาติ สปาติ กาติสา อัปปนีนาโหติมิจฉาทิฏฐิสัมมิจฉาทิฏฐิอัปปนีนาโหติอิเมสังโฆ อะหังภิกขเวสมณมาลานังสมณโท สานังสมณกสา นังอาปายิกานังสา นังทุกขติเวทนียานังอัปปหานาสมณสามีจิปฏิปทังปฏิปันโนตินวทา นิสยถาติภิกขเวมตจัง นามอาวุธชาตังอุปโต ทารังปีตนิสิตังกตัสสะสังฆาติยาสัมปารุตังสัมปริเวทิตังตตุปมาหังภิกขเว อิมัสสะภิกขุโน ปัปปะทังวัฏามินาหังภิกขเวยังอภิญญาสัจจิกตวาอุปสัมปัชชวิหารติ สวานังขยาสมโนโหติติวัฏามิพรหมณกุลาเจติเวสกุลาเจติสุสกุลาเจติยาสมากัสมาเจติกุลา อา รสมา นาคานิยังปะภาชิโต โหติโสจะอาสวานังขยาอา สวังเจโต วิมุตติงปัญญาวิมุตติงทิเทวธรรมเมสยังอภิญญาสัจจิกตวาอุปสัมปัชชวิหารติอาสวานังขยาสมโนโห ติติวัฏามิติอิธัมมโวจะภะคะวาอัตตมนาเต ภิ โข ภะคะวะโต ภาสิตังอภินันทุติ
จุลอัสสปุระสุตตัง พระสูตรนี้พระพุทธเจ้าทรงแสดงที่อัสสปุระนิคม เขตอังคะชนบท ว่าด้วยเรื่องข้อปฏิบัติอันดียิ่งของสมณะ มีใจความสำคัญดังนี้ ภิกษุทั้งหลายพึงศึกษาว่าข้อปฏิบัติที่ดียิ่งของสมณะอันใดมีอยู่ จะปฏิบัติข้อปฏิบัติอันนั้น ด้วยผลของการปฏิบัตินั้น บรรพชาของพวกภิกษุจักมีความเจริญ และเมื่อพวกภิกษุบริโภคปัจจัยสี่ของทายกทั้งหลาย พวกทายกเหล่านั้นจะได้อานิสงส์มาก ได้ผลมาก ข้อปฏิบัติอันดียิ่งคือ สามารถละเสียได้ซึ่งกิเลส มีอภิชฌา ความพยาบาท ความโกรธ ความลบหลู่ ความตีเสมอ ความริษยา ความตระหนี่ ความโอ้อวด มายา ความปรารถนาอันลามก และความเห็นผิดอันเป็นมลทิน เป็นต้น อันเป็นโทษ เป็นดังว่าน้ำฝาดของสมณะ อันเป็นเหตุให้เกิดในอบาย มีวิบากอันตนพึงเสวยในทุคติเหล่านี้แล เมื่อภิกษุนั้นเป็นผู้ปฏิบัติข้อปฏิบัติอันดียิ่งของสมณะ ภิกษุนั้นย่อมพิจารณาเห็นตนบริสุทธิ์ พ้นแล้วจากอกุศลธรรมอันลามกทั้งปวง เมื่อพิจารณาเห็นตนบริสุทธิ์ พ้นแล้วจากอกุศลธรรมอันลามกทั้งปวงนี้ ปาโมทย์ก็เกิด เมื่อเกิดปาโมทย์แล้ว ปีติก็เกิด เมื่อมีใจประกอบด้วยปีติแล้ว นามกายก็สงบ เมื่อนามกายสงบแล้ว ก็เสวยสุข เมื่อมีสุขจิตก็ตั้งมั่น และมีจิตสหรคตด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา แผ่ไปสู่ทิศทั้งสี่ อันกว้างขวางเป็นส่วนใหญ่ หาประมาณมิได้ ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท แผ่ไปสู่โลกหมดทุกส่วน โดยประการทั้งปวง ในที่ทั้งปวง สะโบกขรณีใด มีน้ำใสจืด เย็น สะอาด มีท่าอันดี น่ารื่นรมย์ ถ้าบุรุษมาแต่ทิศทั้งสี่ และจากที่ไหนๆ อันความร้อนแผดเผา เร่าร้อน ลำบาก กระหาย อยากดื่มน้ำ เขามาถึงสระโบกขรณีนี้แล้ว ก็บรรเทาความอยากดื่มน้ำ และความกระวนกระวาย เพราะความร้อนเสียได้ แม้ฉันใด ถ้ากุลบุตรออกจากสกุลไหนๆก็ตาม มาบวชเป็นบรรพชิต มาถึงธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศแล้ว เจริญเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขาอย่างนั้น ย่อมได้ความสงบจิต ณ ภายใน กล่าวได้ว่ากุลบุตรนั้นเป็นผู้ปฏิบัติข้อปฏิบัติอันดียิ่งของสมณะ ถ้ากุลบุตรออกจากสกุลไหนๆก็ตาม บวชเป็นบรรพชิต ทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติ อันไม่มีอาสวะ เพราะความสิ้นอาสวะด้วยความรู้ยิ่งด้วยตนเอง เข้าถึงพร้อมแล้วในชาตินี้ พระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่าเป็นสมณะ และเพราะความสิ้นอาสวะทั้งหลาย เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้